สวัสดีค่ะ แต่งตัวอย่างนี้เราจะไปไหนกันล่ะคะ
ไปเดินแฟชั่นสยามไหม
ไปเดินสยาม
เราจะไปขี่ม้าแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่แบบว่าคนขอเรียกร้องกันมาเยอะที่สุดในจักรวาลหนึ่งสองสามทะดา
ใครอะ
เอาใครอะ
แต่ได้โอ้โห
ตัวสูง
เฮ้ยเดี๋ยว สูงขึ้นไหมสูงขึ้นอีกป่ะล่าสุดที่เจอ
172ตอนนี้
โอ
ไม่เท่าไหร่ไอ้160
้ นอกจากเป็นนักบอลแล้วตอนนี้เป็นนักบาสด้วยนะตอนนี้ครับ
เอาเหรอ เป็นนักไอ้นี่ด้วยนักต่อกัน
อืม
นักกันดั้ม
ดั้ม
นักต่อกันดั้มนี่
นักแข่งกันดั้ม
นี่ครับ
เห็นไปแข่งเกมอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้จริงจังเหรอ
จริงจัง
เป็นทีมเลย
ชินจังมากชินจังมาก นี่ครับตัวสูงมากแล้วก็ผมทรงใหม่
เดี๋ยวให้ขับเล่าให้ฟังดีกว่าว่า ไปแข่ง
แล้วอาจจะดูค้ำๆไปเพราะว่าเล่นกีฬานะครับเตะบอลเล่นบาส
มาดแมน
ไป
แต่ว่าใส่ชุดเหมือนเดิมดำปีทั้งชุดเราจะไปขี่ม้าที่สระบุรีสมานฟาร์มแล้วก็ไปเที่ยวสระบุรีนิดหน่อย
ไปเดี๋ยวไปไหน ไปไหนเนี่ย one day trip สระบุรีมีอะไรบ้าง
one day trip
แล้วก็
ที่ plan ไว้เนี่ยจะไม่ได้ละอันแรกเนี่ยจะไปคาเฟ่อันหนึ่งเพราะสาย
สาย คือตอนนี้เป็นเวลา 7:29 แล้วนะทุกคน
ครับมาสายนะโอเคไป
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปสระบุรีกันเลยนะคะ
แล้วก็ใครมีที่เที่ยวคอมเมนต์กันหน่อยนะ
ใครมีที่เที่ยวแนะนำที่สระบุรีคอมเมนต์เลยนะคะ
ร้านอาหารอร่อยๆนะแบบ
แต่ว่าเราจะไม่ไปนะตามที่คอมเมนต์ใช่ไหมคะ
เอาไปคราวหน้าไงไปคราวหน้า
ไปทางหน้าไง
ไปคราวหน้าไปคราวหน้าจ้า
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางนะคะทุกคนเราจะไปคาเฟ่ที่หนึ่งก่อน1 ชั่วโมงกว่านะคะทุกคนอันนี้คือเราแต่งหน้าในรถ No flower no
เราใช้เวลาจากกรุงเทพมาถึงร้านนี้นะคะประมาณชั่วโมงกับ15 นาทีชื่อร้านว่า koofe Koofe เป็นคาเฟ่อันหนึ่งอยู่ที่อยู่ในปั๊มเชลนะคะซึ่งร้านน่ารักมากเมื่อกี้เราเห็นแล้วนี้เรามาจอดรถหลังร้าน
ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะแปลกมาก
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด8 โมงถึง6 โมงเสาร์อาทิตย์เปิด9 โมงถึง6 โมง
ไปเข้าไปกัน
หอมนะ
หูหอมมาก
ครัวซองนี่ garlic bread
ซอง ham and cheese อยากกินอันนี้มาก
ครัวซอง ham and cheese น่ากินอันนี้อัลมอนด์เค้กกล้วยหอมก็น่ากินมีชีโอปังไหมคะ อ๋อโชกุปัง อ๋อ เค้กใส่กล่องน่ารักมากสตรอเบอรี่ fresh cream บอก
อยากกินอันนี้อ่ะ
ทำไงดีอยากกินหลายอย่างมากเลยแล้ว
อันนี้น่ารักมาก
นมคาราเมลอันไหน อ่ะ
Canary cream cheese มีช็อกโกแลต bacon and cheese
อ๋อโอเค milk
อ๋อไม่ได้มี
<gasps> อยากกิน
คาราเมล 1
ที่อบปังเหรอใช่ไหม
bacon and cheese อ่ะไปดูข้างบนกัน
ค่ะ
เร็วๆถ้าอยู่ตกลงไปนี่คือ
เป็นสแกนจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราQR code สักครู่ครับ
อยู่เห็นเหลืองๆไหมอันนั้นคือคราบคนอะที่ตกลงไป
QR code ลูกค้าด้านนี้นะครับ
กลัวปะ กลัวปะ เอานั่งไหนอะเฮ้ยนั่งตรงนั้น
จะชิมโชกุปังเลย
มาชิม โชกุปังเบคอน and ชีส
ในร้านเนี่ยหอมขนมปังมากอ่ะ
ว้าย
ไม่ขอดูนิดนึงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดให้ดูข้างในนี่
อืม
อร่อยปะ
อร่อย เอาถึงเมืองเลือด
นี่ อ่ะครับกินเร็ว
กินเลย
อร่อยขนมปังนุ่มมาก
กินถึงให้หน่อยดิ
ว่าเราชอบกินขนมปังนิ่มๆแบบนี้
โอ้โหมันจะตกไหมเนี่ย
มาเป็นใหญ่ๆ
ชีสอร่อยค่ะ
อร่อยมาก เอาไหม
อืม
ไม่เป็นสีดำปาไม่กินอ่ะระหว่างรออาหารนะคะรอขนมเราจะมาสัมภาษณ์ครับนะคะเพราะว่าตอนนี้ครับหายหน้าหายตาจากช่องเราไปนาน
ถูกต้องค่ะ
หายไปไหนหายไปไหน
มาก เราจะอยากรู้ว่าครับไปไหนมานะคะ
มา คำถามมีว่าคุณหายไปไหนมาคะ
ไปแข่ง
แข่งอะไรคะ
กันดั้ม
กันดั้มค่ะ
คือเขาอะไปแข่งต่อกันดั้มมาแบบจริงจังมากเลยนะไป
ไม่ใช่ต่อมันเป็นเกมคือ
ให้หนูไม่เข้าใจอะ
ดูจากในรูปนะที่แม่อยู่ลงอ่ะ
มันเหมือนบอร์ดเกมอ่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นทีมทีมหนึ่งอ่ะมันมีประมาณ4คนใช่ป่ะกี่คน
1 ถึง 5 คน
1 ถึง 5คนแล้วก็มี2ฝั่งใช่ไหมแล้วมันก็เป็นเหมือนบอร์ดเกมใหญ่ๆแล้ว
อืม อ๋อเหมือนโปเกมอนการ์ดบ้างแบบ
คล้ายๆการ์ดเกมป่ะ เป็นการ์ดเกมเลยแต่ว่ามันมีตัวกันดั้มอ่ะ
ไม่แต่เอาตัวกันดั้มไปเล่นไง
ไปเล่นใช่ป่ะ
อ๋อ
น่าสนใจมากอ้าวเ
แล้วเขามี
อุ้ย
ฮ้ยได้อาหารแล้ว
แบบว่าไป custom กันไงแบบว่าใช่ไหมไปเจอกันสังสรรค์
คิวน้ำเราได้แล้ว อ๋อเป็น custom อ่ะคือก็คือเป็นเหมือนแบบว่า
เป็นเหมือน community กันดั้ม
ศูนย์รวมคนชอบกันดั้มถูกไหม แล้วนอกจากนี้คุณยังไปทำอะไรมาอีกคะ
อืมไปทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานอะไรอ่ะ
อืม ที่บะที่โรงเรียน มีแบบโปรเจกต์
Community Service อะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่
ไม่เป็นแบบเป็นโปรเจกต์ถ่ายคลิปพวกนั้น
อ๋อทำงานกลุ่มอะไรเงี้ยนอกจากนั้นเป็นมีกิจกรรมอะไรบ้างคะนอกจากกันดั้มที่
อ๋อ
อืม
ไปแข่งเกมแข่งต่ออะไรเนี่ย
ก็ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อน
เดี๋ยวนี้คือเขาใส่กีฬาอย่างที่บอกไปนะฮะนอกจากบอลก็ยังมีบาสด้วย
อ๋อ อ๋อโอเค
ทำไมถึงเป็นสายกีฬาคะ
อืม
ไม่ต้องตอบก็ได้
ก็ตื่นสายไง
อ๋อเพราะตื่นสายก็เลยสายกีฬาโอเค
ไม่ คือจริงๆแล้วเป็นนักกีฬาด้วยป่ะเนี่ยหรือว่าเป็นนักกีฬาโรงเรียนเหรอ
แต่ไม่ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียน
นักกีฬาแบบนักกีฬาอิสระอย่างเงี้ย
ใช่
ฟรีแลนซ์นักกีฬาฟรีแลนซ์
<laughs> แบบว่าอยากจะแข่งอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็เล่น
เลือกได้ ใช่นี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มี
สถานภาพตอนนี้
มีคนที่ตอนนี้สถานภาพอกหัก
ไม่
โสดโสดสนิท อืม
ยัง
ยังโสดอยู่
อยากโสดโฟกัสอยู่กับการงานและหน้าที่ของตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดี
ตอนนี้โฟกัสอยู่กับกันดั้มอย่างเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยมีแฟนตอนแบบ college
อ่า
อ๋ออยู่มหาลัยค่อยมีตอนนี้ไม่ควรใช่ไหม
มาแล้ว
ป๋ามาเสิร์ฟเอง
มาแล้วลูกเจอ
อุ้ยน่ารักมากอันนี้คือของพิมพ์
ก็ว่าที่หนูอยากได้ อันนี้ของหนูเองถูกต้องขอถ่ายรูปหน่อยอุ้ยมาอีกแก้วเอ้ยมีจาน
สตรอเบอรี่ยาคู เฮ้ยอันนี้ของครับเป็นนมคาราเมล แล้วเอาแฮมชีสอันนี้ของพิมพ์อันนี้ของครับ
วิ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซน outdoor นะคะ
เพื่อ
เพื่อมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเฉยๆไม่มีอะไร
เขาบอกว่ายาคูสตรอเบอรี่หนูหอมมาก
เอาหลอดไหมครับหลอด
เย็น เอาละค่ะอร่อยมาก
อันนี้คือต้องคนไหมหรือเขาทำมาให้แล้วอะ
น่าจะ
คนอ่ะ
ไม่คืออร่อยมากค่ะมันคือรสชาติคล้ายๆยาคูแต่ว่ามีกลิ่นผลไม้อ่ะเราจะมาชิมอันนี้กันก่อนดีกว่าครัวซองแฮมชีส มา อุ้ยดูกรอบมาก
อุ้ยของพิมพ์น่ากินอ่ะ
อร่อยไหมครับ สู้ที่คาเฟ่แม่อยู่ได้ไหม
สู้ไม่ได้
เฮ้ย
สู้ไม่ได้ ของแม่ทำอร่อยกว่าใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ได้ยินแล้วไม่ได้กิน
อันนี้มันเป็น กาแฟคาราเมลเขาบอกว่ามันเป็นครีมคาราเมลแม่ว่ามันอาจจะคล้ายๆดาโกน่าอาจจะไม่ใช่
มาเราจะชิมอันนี้กันเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเอา
ครัวซองแฮมชีส
ครัวซองที่นี่น่ากินมากอ่ะ อร่อยไหม อร่อยมากคือมันมีของน่ากินเยอะมากแต่ว่าแบบมันกินได้เท่านี้มันกินเยอะไหมล่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอกรอบ
ครัวซองกรอบมาก
ครัวซองมาจากประเทศอะไรฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่น
ฝรั่งเศส
อืม
คืออะไรทำไมใครจะนึกว่าญี่ปุ่นอ่ะ
เอาก็เห็นพิมพ์ว่าซื้อบื้อขนาดเนี้ย
พิมพ์ว่าอะไรนะ
เห็นพิมพ์ว่าซื้อบื้อ
เดี๋ยวจบแค่นี้เหรอ คือว่ามีมุกอะไรมีมุกอะไรไหม
ฮะ
ไม่มี
นึกว่าถามอะไรยาวคุณใส่ยื่นใหม่ให้เลยนะ
โอ้ยครับ
airtime คุณได้หมดลงแล้วเอาคืนมา
ผิดหวังมากเลยเอาแบบว่าหนึ่ง
ไม่ค่ะพูดว่าอะไรนะ
อ่าครัวซองมาจากประเทศอะไรญี่ปุ่นหรือฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสไง
อืม ก็ถูกต้องไง
เอา
ไม่ค่ะจะชอบถามอะไรอย่างนี้แบบทดสอบความรู้หนู
ไม่เอา30 วิ เอา30วิคืนมา
อ้าว
เอา airtime คุณคืนมาค่ะ แต่ว่าครัวซองอร่อยจริงอร่อยจริง ทำไมอ่ะทำไมคิดว่าไอจะคิดว่ามันมาจากประเทศญี่ปุ่นอ่ะ
ไอนึกว่ายังไม่รู้ไง
เนี่ยมันชอบทดสอบความรู้หนูอ่ะ
คือพอมันกรอบใหม่อ่ะแล้วมันก็จะดีอย่างเงี้ยล่ะ
ตัวซองได้กี่คะแนนครับ
หนูให้100อ่ะ
อืม
แล้วก็ซองใหม่แบบไม่ได้ของ second hand อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวช่างเถอะ
กล้ากล้า
ปลามุกไม่ผ่านนะคะทุกคน อย่างนี้เหมือนปลาเริ่มแก่แล้วปลาคิดมุกไม่ทันหรอมันเริ่มแป๊กลงทุกวันทุกวัน
เฮ้ยดูครับกินแปลกๆมากเลย
อืม
เดี๋ยวเนี่ยทำไมมันจับแปลกๆยังไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูเรียนแบบไหนเนี่ยแบบเนี้ย
เรียนมาจาก
ไอ้ที่มันเหมือนแบบว่าไอ้นี่เลยเอาไว้ฆ่าคน เนี่ยแปลกไหมเสียดูเดสมันยายสิ
น่าว่า น่าว่านี่ไงเนี่ยจับแล้วก็
ไม่มันจับไม่อย่างนั้นอ่ะจับ
มันแปลกนะ
อย่างนี้
เออ
มันทำมาแบบเนี้ย
แล้วดูเก่งมือแล้วแบบโอ้โหยังไงฆ่า
อ่ะดูหนูกินดูหนูกินนะคะ
ดูกินแต่เสือแบบนี้
ไปดูนะ
หั่นเบาๆก็พอครับดูออกแรงเยอะมาก
เออครับแบบเลื่อยแบบเลื่อยอ่ะ
อย่าเลื่อย
นี่
ไอ้ดูการกินของเขาดีเห็นไหม มันแตกยังไม่รู้แตกไปหมดเลย
เพราะเดี๋ยวมันหกเขาเลยเอาหน้ายื่นเข้าไปเอาไว้ในถาดนะแล้วไม่ต้องโกหก
อ๋อ
เวลาอยู่ไปเดทกับสาวว่าอยู่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะสาวเป็นไงแค่ตะเกียว สาวหนีนะ
ไม่หรอกถ้าคนที่รักจริงก็รักเลย
อ๋อทดสอบใช่ไหม
ถ้าคุณไม่กิน
นะครับอันนี้คือแบบทดสอบ
ด่านแรก ด่านแรกคือต้องผ่านนี่ก่อน
คุณ
ทดสอบ
ต้องรับ
ยอมรับค่ากินของผมได้ไหม
ครับให้ได้ก่อน
ถ้าไม่มีชีสยืดๆด้วยอ่ะ
ข้างหน้าไงไอ้ลอยๆนั่นคือชีส
ของเขาเป็นคนส่งไงเพลนเหรอ
เขาทรง butter เลยเฉยๆ
butter แต่ของหนูอร่อยมากเขามันกินนานมากเพราะมันกว่าจะหั่นอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
ทำไมอยากให้กินคำเดียวเลยเหรอ
เออ
ทำได้นะ
อ่ะลองดูดิ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ดูครับหั่นนะมันเหมือนกับว่า
เกรงใจ เกรงใจครับใจเย็นๆ
มันเหมือนกับว่ามันเหนียวมากดูเขาหั่นอยู่แบบเนี่ย
แต่มันที่จริงมันกรอบนุ่มมากนะคะทุกคน
จริงๆ
ถ้ากินแบบกินสเต็กแล้วอะทำแบบสเต็กอะ
คนที่ไหนจับสเต็กหั่นอย่างนี้สเต็กเขาก็ต้องหั่นอย่างนี้ไหม ใช่ไหม
เออ
เอาหั่นแบบเวลาไปเชฟเสิร์ฟให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เปลี่ยนค่ะมีดเข้าปากไม่ได้ค่ะเด็กจิ๋ว
เนี่ย ขอโทษค่ะ
ตัวตองแม่เป็นไง
ก็อร่อยดีไส้อร่อย
แนะนำไหมร้านนี้แนะนำไหม
แนะนำนะก็มา
วันนี้แนะนำมาก
น่ารัก
ยิ่งแบบสมมติเราจะขับไปไหนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะไปไหนไปไหน
นี่ไงจะไปขี่ม้า
ราชบุรีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนละทิศ <laughs> แต่เรา
สระบุรี
สระบุรีใช่ใช่หนูขับไปสระบุรีอย่างเงี้ยหลายคนเนี่ยเพื่อนหนูชวนมาสระบุรีนะแบบไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันมีอุทยานแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คือใคร
แทนที่จะแวะเซเว่นธรรมดา
ใช่
แวะคาเฟ่
ในระหว่างที่คุณแวะเติมปั๊มคุณสามารถมาคาเฟ่ที่สวยขนาดนี้ได้
แวะเติมปั๊มคืออะไรครับ
คนมัน
แวะเติมน้ำมัน <laughs> เติมน้ำมันนั่นแหละเราจะมากินสตรอเบอรี่กันนะคะว่ามันหวานไหม
สระบุรีเขามีคาเฟ่หลายอันมากเลยแบบคล้ายๆแบบเนี้ยน่ารักน่ารัก เปรี้ยวเอากินกับน้ำกินกับน้ำ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบทำหน้าผิด
หวานมากหวานมากเลยนะคะ
Overreacting
อ๋อเอาอีกแล้ว อร่อยค่ะ
อืม กินหมดแล้ว
เนี่ยสเต็กอร่อยมาร้านนี้ครับ
<laughs>
คุณเจ้าของร้านปรบมือให้เลยครับ
อืมอร่อยจริงกินเรียบ
อันนี้มันยังไม่อร่อยมากครับถ้าอร่อยจริงต้องกินกระดาษเข้าไปด้วย
จริง อืม กินกระดาษจริงสูตรสูตรสูตรเออ
โปรแกรมวันนี้คือไปไหนบ้างครับคุณแม่เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปไหนต่อครับ
ไปขี่ม้าจะไปขี่ม้าที่สมานฟาร์ม
อันนี้คือโปรแกรมหยอกของวันนี้ค่ะ
แล้วก็ หลังจากขี่ม้าก็จะมีโปรแกรมอีกหลายอย่างเลยนะคะสระบุรีวันนี้เดี๋ยวติดตาม
สระบุรีวันเดียวเที่ยวอะไรได้บ้าง
คำสุดท้าย
อืมโบกกันแดดมาแล้ววันนี้ กันแดดไม่ไปทาแดดแรงมากวันนี้
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อครับอ่ะไม่มีครับไม่ทากันแดดอ่ะ
จำอยู่แล้ว
ครับดูครับไม่คนทักว่าอยู่ค้ำไปมั้งใช่ไหม มีไหม
ไอ้จำอยู่แล้ว
ไม่จริงๆจริงๆอยู่จะขาวกว่านี้นะเมื่อก่อนอ่ะตอน
เออแต่
ไหน
หลังๆอ่ะ
ไหนแขวน
แต่เพราะอยู่ไม่ทากันแดด
เห็นไหม มันขาวแต่ว่า
นี่ดำ
มันไม่ทากันแดดแล้วมันเล่นกีฬา
นี่อยู่ซื้อกันแดดไปซื้อที่ไหนครับเด็กจิ๋ว
หน้าก็ดำกดลิงก์
จันนิ้งอยู่งานนะคะ
story IG story
ไม่เป็นไรไม่อยากซื้อ
เฮ้ยไม่อุดหนุนเพื่อนอ่ะ
นี่ไง natural กันแดด
มันไม่กัน
ก็คือไม่ทาเลย
คือไม่ทานอะไรเลย
อืม
แต่เพื่อนหนูที่เขาเตะบอลเขาไม่ทากันแดดเขาใส่แบบที่มันเป็นปลอกแขนแทนอ่ะ ไม่ได้แขนไม่ดำ
แบบนั้นไม่ดีกว่า
ทากันแดดดีกว่าดิ
ไงก็แบบทากันแดด
ชายแท้ไงชายแท้ไม่ทากันแดด
ทำไมอ่ะ
ไม่คือแบบถ้าใช้หมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่ไงแต่ไอเนี้ยไม่ต้องซื้อใหม่ใช้ไปจนกว่าตายได้เลย
ดูต้องซักอยู่ก็ต้องจ่ายค่าปรับน้ำยานุ่ม
แต่ไม่ได้เป็นคนจ่ายนะ
เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวเพราะว่าจากที่เนี่ยไปที่ขี่ม้ามันจะประมาณครึ่งชั่วโมงอุ้ยมันครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วเรานัดไว้เดี๋ยวใกล้เวลาละท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะ นี่อันนี้แบบว่าต้นนี้สวยมาก เฮ้ยจะไปทำลาย
โคตรใช่
เอามันบางมันบาง
ต้นไม้เขา ต้นไม้บังหน้าหมดเลยลูก
ไม่เท่เลยต้องแบบว่ายืนพิงไหมยืนอะไรเท่ๆหน่อยปะ
อ๋อดูค่าครับดิ
เท่ๆแล้วเท่แล้ว หนึ่งสอง
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสมานฟาร์มแล้วนะคะไป
ไป เย้
จากร้านกาแฟเมื่อกี้ใช่ไหมก็ขับ
เดี๋ยวเขาบอกเลยแล้ว
อ้าวนั่นไงม้าเต็มเลยป๊าป๊ากลับ
มา
รถก่อนนะคะเพราะว่าป๊าป๊าเลยแล้ว
อ๋อเขามีคนทำเขามีทำทางไว้ให้กับเราด้วยสงสัยเรารู้ว่ามีคนเลย
อ๋อนี่แสดงว่ามีคนหลงบอล
ขี่ม้าเต็มเลยเห็นไหม
คือจากร้านกาแฟเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงก็มาถึงสมานฟาร์มแต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วมันมีไม้ตรงนั้นแต่ป๊าขับเลยมาเลย
คือที่ชวนครับไม่ได้ว่าครับขี่ม้าเก่งเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมขี่ม้าเก่ง
ไม่เคยขี่
ไม่เคยขี่
เฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ขี่แต่ในเกมอะ
นี่ไงน้องม้า
ขี่แต่ในเกมเดี๋ยว
ขับเข้าไปดีๆนะอย่าชนม้านะ
อัศวินขี่ม้าอยู่เนอะ ชนม้าเลย
นี่ไงสมานฟาร์ม
อุ้ยน่ารักมากเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อเขาดูไอเนี้ยดูเขาเรียก local กว่าที่เราเคยไปนะอันนั้นมันดู commercial กว่านี้เนอะ
ใช
อันนี้ดูนี่ดีอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร
่
แต่มาดูผอมมาก
ดูธรรมชาติดีเนาะ
อุ้ยนี่ตัวเบลเลอร์เลยสีขาวดูดิสีขาวอะ
โอ้ยหนูอยากได้ตัวนี้
สีขาวอะเหรอ
My Little Pony My Little Pony
เอ ออะไรนะ
เดี๋ยว เราต้องได้ขี่โพนี่แบบนี้แน่ เลยม้าแค่
My Little Pony ไหนของขับอันตัวเล็กเนี่ยเหรอลูกม้าน่ะตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ตัวเล็กอยู่นะน่ารัก
อืม
หนูขอลงไปจับมาได้ไหมอ่ะ
อุ้ยลมแรงเหรออ๋อไม่ใช่ม้ามันสะบัดตัว
หนูขอลงไปจับมาได้ไหม
แล้วเราต้องไปจอดที่ไหนอ่ะ
ดูผีเสื้อเต็มเลยเห็นไหม
เฮ้ยแสดงว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ไหน โอ้จริงมันมากินโป่งดิน
นี่กินโป่งดินนะมีโป่งดิน
เราติดต่อที่ไหนอ่ะตรงนี้หรอ
นี่นะ
มันจะขี่อันนั้นนะ
อันไหน
ขี่แดงๆอ่ะ
เอออันนี้ไม่ใช่ม้าอันนี้คือลูก
อ๋อเนี่ยเหรอสีแดงๆสมานฟาร์มมาถึงแล้วค่ะ
Yes
เดี๋ยวมาขี่ม้าเอ้ยมาขี่ม้า
ขี่ม้า
รอม้ากินอาหารแป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะตอนนี้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขา
ได้ค่ะ ก็คือตอนนี้เราจะรอมากินอาหารแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาไม่มีแรงแล้วเราก็ไปเถอะไปสักนานเท่าไหร่คะ2
ไม่มีแรง
ชั่วโมงเหรอคะ
ใช่ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง
แล้วก็ถ้าไม่คนไม่เคยขี่จะมีคนหนึ่งขี่ม้าเป็นอีกคนหนึ่งขี่ไม่เป็นไปด้วยกันได้ไหมครับ
ไปได้ครับม้าเชื่องครับ
ไปได้
มา
ม้า
มาเชื่อง
เชื่องอ๋อมาเชื่องมากโอเคอ่ะ
ง่ายๆเลยครับ
คือเด็กจิ๋วขี่ไม่เป็นใช่ไหม
จะเอาเป้ลงมาทำไมคะเก็บไว้ในรถเลยค่ะ
แล้วเราไปให้น้องไปจับม้าได้ไหมตอนนี้
ได้เลยครับ
ให้เขากินข้าวอยู่ไป
อ่ะไป
พิมพ์อย่าอยู่ข้างหลังม้านะ
ยาวมายกมาก่อน
ไอรู้ครับไอเรียนขี่ม้าตั้งแต่เด็กอะไอต้องสอนอยู่ไม่
<laughs> ครับเขาสาหวังดีบอกว่าระวังอย่าเข้าหลังม้าไปด่าเพื่อนอีก แต่ว่าเชื่องเนาะ
เขาไม่ให้จับอะ
ใช่ นี่จับตัวนี้ด้วยปาไม่กล้าจับ ดูดิเชื่องมากเลย เขาบอกไม่เชื่องตรงเชื่องไหม
เชื่องไหมหนูเชื่องไหม
ไม่เชื่องอ๋อไม่เชื่อง
ยังไม่ได้ฝึกครับ
<laughs> ไงทำไมถึงอยู่ๆถึงคิดถึงม้าขึ้นมาครับตะจิ๋ว
ดูคลิป TikTok ค่ะแล้วเห็นคนขี่ม้าแล้วหนูก็เลยหาฟาร์มม้าในไทยเขาดูเขาปล่อยเลยนะเชื่องมากอะคือถ้ามันตะเลิดวิ่งไปได้ก็คือตะเลิดวิ่งไปแล้วอะ
แล้วปลาชอบที่นี่คือมันไม่เป็น commercial ที่ฟาร์มม้าบางที่เราไปมันแบบ commercial จ๋าไง
Hi
อันนี้ดูเป็นชาวบ้านดี จำได้พี่เขาใจดีด้วย
ใจดีมาก
อย่างฟาร์มอื่นที่เราไปเนี่ยม้าคือต้องอยู่ในคอกไงนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเขาปล่อยเลยอะ
เออ
น่ารักจังเลยอะแต่มันเตี้ยจังเลยอะ
นี่เป็นม้าเด็กเหมือนมั้ง
มีม้าดำไหม
ม้าขี่ต้องแบบนั้นมั้งจิ๋วเนี่ยนี่ม้าพวกนี้ม้าเด็กใช่ไหมครับ นี่เป็นจิ๋ว
แต่เด็กแล้วเชื่องมากนะแต่มันผอมมากเลยอะ Hi น่ารักอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันเตะ
เฮ้ยมาเตรียมดีนะ
Hi
ครับอยู่ต้องขี่ตัวใหญ่แบบพวกนี้เลยครับอยู่ เขาอยู่ตัวสูงเห็นไหม ตัวสีดำเนี่ย จิ๋วคลอดเองที่นี่เลย
จริงเหรอคะ
เออไม่ได้ซื้อมานะม้าเด็ก
ว้าว ว้าวเจ๋งอ่ะ
อ๋อเขาบอกเป็นลูกของตัวอยู่ในคอก
อ๋อ
อย่างน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
แมลงอ่ะแมลงออกไปอ่ะ
อ๋อหลักเดือน
ฮะ
อ๋อยังไม่ขวบเลยดูเด็กเขาเชื่องมากเลยดินี่
ใช่ใช่เชื่องมาก
เขามาหาเราเลยอ่ะ
อืมดูแบบดูโอเคกับคนอ่ะ
ครับยูนี่เริ่มทำความรู้จักเขาหน่อย
แสดงว่าคน
How to Train Your Dragon
รู้แบบนี้ แล้วก็ยูคุยกับเขาด้วยเขาคุยรู้เรื่อง
เออ ฮัลโหล
ไหนพูดเขาสิ
ไอ้โบ้มานี่
เฮ้ยเขาไม่ใช่หมา เขาทำไมอยู่ดูกลัว
ยูกลัวมากเลย
สีเนี้ยอย่างเงี้ยสวยหนูชอบสีนี้
หูเขานะครับ
นะคะ
ถ้าหูเขา รีบไปข้างหลังเขา จ้องจะเล่นเราแล้วนะครับ
อ้าว
ครับหูรี่แล้วค่ะ
ขาหูรีบแล้ว
ไม่ครับถ้าหูเขาพับไป ถ้าหูเขาพับไปข้างหลังไงครับ พับไปข้างหลังแบบพับไปอย่างนี้เลย พับไปอย่างนี้เลย
แล้วเขาจะโกรธเราเมื่ออะไรครับเมื่อเราไปแหย่เขาหรืออะไร
ใช่ครับเหมือนเขาหงุดหงิดครับ
อ้าวครับอยู่ทำม้าหงุดหงิดแล้วฮะ
แต่ถ้าหูเขาไปข้างหน้า สบายๆอย่างนี้ก็คือเล่นได้ครับ
อ๋อนี่ตัวที่จะขี่ป่ะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
เลไลกับรัศมีครับ
เลไลกับรัศมีน่ารักมากชื่อน่ารัก
เป็นผู้หญิงอะครับ
ใช่ครับ
ครับอยู่ต้องขี่ม้าตัวเมียนะอยู่โอเคไหม เอ๊ะม้ามันไม่ได้เกิดยากอะป้านึกว่ามันแบบยากต้องซื้อ คลอดยากอะนี่เขาแบบมันเลี้ยงเหมือนหมาเลยไงก็คือมันคลอดกันเองก็เลี้ยงแบบอิสระแบบนี้
อ๋อนี่พ่อแม่ลูกป่ะ
เฮ้ยไม่น่าใช่
ครอบครัว
อยู่เป็น family เลยเป็นไปได้นะจิ๋ว
น้อยเด็กน้อยอยู่กับแม่
ในนี้น่าจะแบบเดือนสองเดือนเองอ่ะดูดิ
เอาเขาเดินมาเนี่ย
แล้วมันเชื่องมากเห็นไหม
มีแบบดำๆเลยนะแบบดำเลย
ก็ตัวที่เนี่ยอยู่จะขี่ดำๆเห็นไหม ส่วนม้าตัวนี้ก็อายุ1 เดือนนะ
เล็กเกิน
เดี๋ยวโตขึ้นจะกลายเป็นม้า
เออเลี้ยงลูก
ตัวนี้ครับ
มันขี่ตัวนี้
อยู่ก็สูงใช่ย่อยนะ
ไม่ใช่ละ
ยิ่งเราเตรียมตัวพร้อมเราได้ happy กับการขี่ม้า2 ชั่วโมงครับมาอยู่แต่งตัวให้พร้อมหน่อยลูก
ใส่ไปเลยนิ้วจะโผล่
ป้าติดอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ไม่ครับแต่เราไม่เหมือนคนขี่ม้าเหมือนคนเลี้ยงม้า เหมือนไหม
อันนี้มันด้านหลัง
ถ้าตัวเนี้ย ต้องอยู่ข้างหลังสุด อย่าไปแซงตัวอื่นเพราะมันเตะเขา เตะเขาแต่มันเชื่องแต่ตัวนี้มันเชื่อง ขี่ง่ายขี่สบายเลย
แล้วตัวเนี้ยของครับเนี่ยขี่อ้าวครับขึ้นแล้ว
ขึ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วตัวนี้เชื่องไหม คนนี้ขี่ไม่เป็นนะ
ใช่ครับ ไอตัวนี้เชื่องที่สุดเลย
อ๋อเชื่องสุดแล้วโอเคครับ
เชื่องมากครับ
อยู่ปลอดภัยแล้วครับ
สองฮึบ
ขอโทษขอโทษ
เอาเมื่อกี้ครับขึ้นไงไม่เห็นขึ้นยากไหม อ๋อ
ขามันยาว
ครับเป็นนักกีฬาน่าจะโอเค
ไม่ได้ไม่เห็นนะครับอันนี้สองสาม
ครั้งแรกใช่ไหมน่ะระวัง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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเอาก้นไปใกล้กันไม่ได้เลย
ที่อันนั้นเป็ดพี่เคยดูไหมที่เขาไปเล่นซ่อนแอบอยู่ในฟาร์มม้าก็เขารู้จักกันที่นี่แหละ ของอันนั้นเป็ด ใช่ที่เขาไปถ่ายกับที่เขาไปเล่นซ่อนแอบอยู่ในเมืองกาญนะพี่แล้วอันนั้นเป็ดไปแอบอยู่ในฟาร์มม้า อันนั้นคือ กัปป้าฟาร์มคือเขารู้จักกับลุงเจ้าของฟาร์มที่นี่ เมื่อต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนเนี่ยเขาเพิ่งมาขี่ม้าไป เขามาขี่2 รอบอ่ะ เพราะว่า ใช่เขาขี่ไปแล้วเขาก็แบบ เขาก็เลยพาวิ่งกันตอนแรกเขามากันแค่2 คนกับเพื่อนเขา แล้วอีกครั้งหนึ่งมาเขาก็มาแบบมาแบบเป็นเซตของเขาเลย คือเขารู้จักกันมาก
ไม่แซงไม่แซงไม่แซง อ่ะเราอยู่หลังสุดก็ได้ ร้อนมาก คือร้อนมากแต่ว่าสนุกค่ะ วิวสวยมาก อันนี้ยากอยู่นะ ตอนนี้นะคะแล้วก็เสร็จแล้วสนุกไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อย
สนุกแต่ปวดหลัง ปวดตูดด้วยตอนแรกอะแบบควบคุมม้าไม่ได้เลย ทีหลังควบคุมได้แล้วเป็นเจ้านาย
คือม้าที่นี่เขาเชื่องมากนะคะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงด้วยแบบว่า แบบปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติแบบไม่ใส่คอกอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าไม่เครียดแล้วก็จะแบบว่าขี่ง่ายฝึกง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม
ใช่
ก็ตอนนี้ร้อนมากนะคะทุกคนหน้าดำหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ถลอกเลย
ทำไมทำตกเหรอ
ป่าแบบ นึกจะมามันจะแบบตรงเนี้ย
อ๋อมันกระแทกเหรอ
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะหนูต้องขี่มือเดียวได้เพราะหนูถ่าย
เหรอพี่เขาไม่ถ่ายให้เหรอ
ถ่ายให้แต่ว่าหลังๆหนูถ่ายเอง
เหรอแล้วครับเป็นไงตกม้าไหม
ไม่
ไม่ตก
สนุกไหม
สนุก
จริงเหรอ
ครับ
พี่ไม่หน้าแดงแจ๋งเงี้ยลูก
มันแดดร้อนมาก
แดดร้อนนะ
อุ้ยหน้าแดงมากเลย
น้องบอกน้องปวดไข่
ใช่ค่ะ
เนี่ยไม่เคยนี่คือคนที่ไม่เคยขี่มาก่อนตรงขี่ได้ไหม
ขี่ได้ครับขี่ได้
ไม่แต่เขาเคยขี่ไม่ใช่เหรอแค่ไม่เคยเรียน
ไม่เคยขี่เขาเคยขี่แบบ
ออกยังไง
ครั้งแรกโอเคเลย
โอเคเลยครับ
คนละ1,400ครับ
คนละ1,400 2,800คนละ2 ชั่วโมงชั่วโมงละ700ไง
ขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือฝากไว้สมานอยู่ที่
ฟาร์มค่ะ
สระบุรีนะ
สระบุรีจิ้ม GPS ได้
เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตก
Yes.